ไปไซกันไปไซกันโอ้ยพวกเจ้าที่ไปไซกันเนี่ย โอ้ยมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วจอดก่อนจอดก่อนอ่าที่ที่ สามชิ้นเด้อคันนี้สามชิ้นนะครับดันนาหางสามแล้วก็ล้อเล็กหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันไป เอ อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์พัทครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งมาแล้วสามสิบสอง เอส พี สามสูบสองเพลาโฟวิวขับเคลื่อนสี่ล้อสามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทครับไป สวยๆครับชุดไปดันใหม่นะครับมาอีกหนึ่งคันครับลั่นลั่น สามหกศูนย์แปดยางใหม่สี่เส้นเช็คเก็บงานปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ มาแล้วคันนี้พี่น้องเอาไปสองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทไป ผู้ใดสนใจมาเลยครับมาเลยนะครับ แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด ดี ที ครับสามสูบสองเพลาโฟวิวขับเคลื่อนสี่ล้ออ่า ตัวนี้เอาไปที่สามแสนสี่หมื่นห้าพันบาทไปสองชิ้นหน้าหลังครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับสี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สามแสน เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับด้านหน้าพร้อมกับหางสี่หางบุกเบิกไปครับไป ตัวนี้ปีหก หก หก สาม หก สี่ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปดครับชุดใบดันใหม่นะครับพร้อมกับหางครับสวยๆเช็คเก็บงานยางใหม่สี่เส้นครับเช็คเก็บงานปรับสภาพพร้อมใช้ครับสามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทครับไปเลยไปเลย มาแล้วครับ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปดครับสายจวดอ่ะเร่งเร่งเบิ้ลเบิ้ล อ่า มาครับใครสนใจนะครับคันนี้ใครสนใจราคาเพียงสามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทครับไป มา แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี ครับตัวนี้นะครับเช็ค เดิมๆตามสภาพครับตัวนี้นะครับไม่ได้เช็คนะเอาไปที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับด้านหน้าพร้อมกับหางสามหางบุกเบิกครับไป ไวๆเลยครับอ่า มาต่อครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที เก็บโฉมเป็น เอส พี ครับตัวนี้นะครับราคาเพียง สี่แสนหกหมื่น บาทถ้วนครับ สี่แสนหกหมื่น บาทถ้วนจัดโปรอยู่นะครับตัวนี้ด้านหน้าใหม่พร้อมกับหางพวนครับไป มาแล้วมาแล้วครับอีกหนึ่งคันนะครับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คิดครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านหน้าพร้อมกับผานพวนหกใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับไป อ่า ยันมาสามสิบเก้าแรงม้าครับ อี เอฟ สามเก้าสาม อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังครับตัวนี้ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับใบดันพร้อมกับหางยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะครับเดิมๆสวยๆนะครับรถปีหกสองไปครับไป มาอีกหนึ่งคันครับตัวแรงของเรานะครับ ตัวนี้คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ สี่สิบแรงม้าครับ สามสูบสองเพลา โฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ชุดใบดันใหม่พร้อมกับหางพวนใหม่ครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับไปเลย โอ้โห สุดยอดครับ มายันมานะครับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที ครับ ห้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับ เครื่องยนต์เป็นสี่สูบสองเพลา โฟร์วิวครับ เก้าเกียร์เดินหน้า เก้าเกียร์ถอยหลังครับ ตัวนี้นะครับ สองชิ้นหน้าหลัง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับไป มาครับ ถัดมาครับ แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี ครับ ตัวนี้นะครับ ด้านหน้าหางพร้อมโรตารี่ครับ อุปกรณ์ สามชิ้น สามแสนสามหมื่น นะครับ ถ้าเอา สองชิ้นจะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปครับไป มา แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ ตัวนี้ยางหน้าใหม่นะครับ ยางหลัง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สวยๆ สีเดิม สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ สองชิ้นหน้าหลังไปครับ ปี หกหนึ่ง ครับ มาสวยๆ เช็คร้อย ปี หกหนึ่ง เช่นกันครับ ยางใหม่ สี่ เส้น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ครับ เครื่องยนต์เป็น สี่ สูบ สองเพลา โฟร์วิวขับ สี่ ครับ ตัวนี้ราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่น บาทครับ ไปเลย สองพัน กว่าชั่วโมง มา แอล สามหกศูนย์แปด ครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ คันนี้นะ อ่า ได้หน้ากาก ได้ข้อซิ่ง ชุดแต่งเต็มนะครับ ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ สภาพยางหลัง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สองเพลา โฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ไปครับ ใครสนใจแคปหน้าจอไว้นะครับ สนใจแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด ยางใหม่สี่เส้นครับ คันนี้นะครับ สองแสน จาก สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ครับ ลดราคาเหลือ สองแสนแปดหมื่น บาทถ้วนนะครับ ยางใหม่สี่เส้นครับ กับคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที ครับ ตัวนี้ไปเลยครับ ใครสนใจนะครับ รถทุกคันวันนี้เราเอาขนาดกลางนะครับ มารีวิวแนะนำให้กับลูกค้าได้ชมกัน ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่หน้าร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ติดต่อสอบถามได้สองเบอร์โทรหลักนะครับ ที่ ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์หกสาม สามหนึ่งสาม ศูนย์สี่สี่เจ็ด นะครับ ใครสนใจสามารถมาชมมาทดลองขับดูได้นะครับ เรามีทั้งรถไถรุ่น L รุ่น M ครับ วันนี้เราเอารุ่นขนาดกลางนะครับ มารีวิวทดสอบให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกัน สนใจสามารถมาดูสินค้า หรือเข้ามาทดลองขับดูได้นะครับ ขอบคุณครับ